The Knowledge Story เรื่องราวดีๆ รอบๆตัวที่เราจะนำมาสรุปให้คุณฟังอย่างเข้าใจง่าย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
การเป็นผู้ตามที่ดี การเป็นผู้ตามที่ดีมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่แค่หัวหน้าหรือบริษัทเท่านั้นที่มีความสำคัญนะครับ ตัวลูกน้องด้วยต่างหากที่จะขาดไม่ได้เลย เพราะเป็นหนึ่งในเครื่องมือขับเคลื่อนองค์กรให้ไปข้างหน้าเช่นกัน แล้วมันสำคัญอย่างไร เราไปไล่เรียงกันดูครับ การเป็นผู้ตามที่ดีเป็นลักษณะที่มีความสำคัญในการทำงานเป็นกลุ่ม และเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพ ผู้ตามที่ดีมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนผู้นำนะครับ ช่วยทำให้ทีมเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพ และสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความร่วมมือและความเข้าใจซึ่งกันและกัน และนี่คือคุณสมบัติที่จะช่วยให้คุณเป็นผู้ตามที่ดีได้นะครับ ลองไปตามดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นจากที่ข้อหนึ่งนะครับ ความรับผิดชอบ ผู้ตามที่ดีต้องมีความรับผิดชอบต่อการดำเนินการและงานที่ได้รับมอบหมาย ตั้งใจที่จะทำหน้าที่ของตนอย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณได้งานที่คุณต้องรับผิดชอบเนี่ย คุณจะทำมันได้ดีแค่ไหน คุณจะรับผิดชอบมันออกมาได้ขนาดไหน ตรงเวลาหรือไม่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ตามอย่างเราเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามหรือปฏิบัติออกมาอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ การฟังและการเข้าใจ ความสามารถในการฟังและเข้าใจคำสั่งและแนวทางที่กำหนดและเตรียมที่จะปฏิบัติตาม อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เมื่อไหร่ที่การฟังของคุณไม่ดีหรือคุณไม่รับฟัง งานที่ออกมาก็คงไม่ประสบความสำเร็จแน่ๆ เพราะคุณอาจจะทำผิดพลาดหรือเจ้านายใช้อีกอย่างหนึ่งแต่คุณไปทำอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็จะพังแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งคือการฟังที่ดีนะครับ ที่คุณจะต้องมีการรับฟังที่ดี ส่วนความเข้าใจเนี่ยหรือการเข้าใจคำสั่งเนี่ยก็คือการรับฟังคำสั่งนั่นแหละครับ ก็คล้ายๆกัน คุณต้องตีโจทย์ หรือตีความจากเจ้านายที่เขาสั่งมาว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะครับ แล้วคุณปฏิบัติตามได้ดีมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ตามจะต้องมีนะครับ มาที่ข้อต่อไปครับ ความเชื่อฟังและการทำงานร่วมกับผู้นำ มีความเชื่อฟังต่อคำแนะนำและมุมมองของผู้นำและเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับทีม อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญครับ ซึ่งคล้ายๆกับข้อตะกี้นะครับ ที่ต้องเป็นคนที่ต้องมีการฟังที่ดี หรือเชื่อฟังมุมมองหรือคำแนะนำจากผู้นำนะครับ เพราะอย่างน้อยๆประสบการณ์ของผู้นำเนี่ยน่าจะมีมากกว่าแน่ๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคำที่ว่า เป็นผู้ตามที่ดีเนี่ยควรที่จะรับฟังแล้วก็ปฏิบัติตามหัวหน้าที่มอบหมายงานเรามานะครับ อันนี้จะทำให้การทำงานเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอน การทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ การสนับสนุนทำงานร่วมกันกับสมาชิกในทีม รับผิดชอบในหน้าที่ของตนและ สร้างความเข้าใจและความร่วมมือ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ เมื่อไหร่ที่เราได้รับมอบหมาย ซึ่งในองค์กรเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องมีทีมงานอยู่แล้วนะครับ เราจะทำงานกับทีมงานนั้นได้ดีแค่ไหน เราจะเข้าใจการทำงานเป็นทีมได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าเรา alone หรือฉายเดี่ยว อันนี้ก็ลำบากแล้วครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทีมต้องมาก่อน อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ คุณจะปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างไรนะครับ คุณจะมีการอารมณ์อร่วย หรือคุณจะมีวิธีการยังไงที่สามารถที่จะช่วยเหลือทีมได้มากที่สุด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องหาทางที่จะปฏิบัติให้ดีขึ้นนะครับ ความยินยอมและปฏิบัติตาม ยินยอมและปฏิบัติตามคำสั่ง และช่วยเหลือผู้นำโดยไม่มีทัศนคติที่แย่นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน คือทำจากใจจริงๆ ทำโดยที่ตัดอคติออกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งสำคัญที่ผู้ตามอย่างเราเนี่ยจะต้องปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าอพอเจ้านายสั่งมาแล้วเราก็ แย้งอยู่ในใจแล้วก็ปฏิบัติออกมาได้อย่างไม่ดี งานก็ออกมาไม่ดีแน่นอน สุดท้ายคนที่โดนด่าก็คือเราอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ไปด้วย ต่อไปจะเป็นเรื่องของ อมีความสนใจและทุ่มเทนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันน่าจะ เป็นข้อแรกๆด้วยนะครับ คือเมื่อไหร่ที่เรามีความสนใจที่จะทำงานด้วยความกระตือรือร้นและทุ่มเทในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเนี่ย งานทุกอย่างมันก็ออกมาดีแน่ๆครับ ทำยังไงที่เราจะทุ่มเทกับมันให้มากที่สุด แล้วก็จัดการงานที่รับมอบหมายให้ดีที่สุด อันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบมัน แก้ไขปัญหาได้นะครับ ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ตรงจุด ฉับไวและทันเวลา ไม่ว่าปัญหาอะไรต่างๆจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่อาจจะต้องใช้ประสบการณ์หน่อยนะครับสำหรับคนที่เป็นพนักงานใหม่ๆ ซึ่งเป็นผู้ตามชั้นต่ำต้อยอยู่แล้วนะครับ อย่างน้อยคุณก็ต้องมี การหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่าเกิดปัญหาแบบนี้คุณจะแก้ปัญหายังไง เพื่อเตรียมรับมือกับปัญหาที่จะเกิด ซึ่งในทุกๆที่มีปัญหาแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมไว้ให้ดี มีความยืดหยุ่น มีความยืดหยุ่นในการปรับตัวและการทำงานในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าในงานหนึ่งงานเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือยืดหยุ่นได้ตลอด ไม่ว่างานนั้นจะเกิดอะไรขึ้น คุณสามารถที่จะปรับตัวมันได้แค่ไหน อุปกรณ์ที่คุณเตรียมมามันไม่เหมาะสมคุณจะแก้ไขมันยังไง เวลาที่กระชั้นชิดคุณจะแก้ไขมันยังไง คุณจะปรับเปลี่ยนวิธีการยังไง อันนี้คือการยืดหยุ่นนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราที่เป็นผู้ตามก็ต้องเรียนรู้ อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่จะต้องมีการเรียนรู้เสมอและก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันสำหรับผู้ตามนะครับ มีความกระตือรือร้นในการที่จะพัฒนาทักษะและความรู้ของตนเอง มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราไม่เรียนรู้ตลอดเวลาเนี่ย เมื่อไหร่ที่เกิดงานขึ้นมา หรือว่ามีการสั่งงานขึ้นมา และเป็นงานใหม่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าเราไม่ค้นคว้าไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้งานที่เราทำเนี่ย หนึ่งล่าช้า สองคือเสร็จ เสร็จและแบบเสร็จแบบลวกๆ หรือไม่สามารถที่จะทำได้เลยก็ว่าได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ ผู้ตามอย่างเราจะต้องพิจารณาแล้วก็เตรียมการไว้ให้ดีนะครับ ซึ่งการเป็นผู้ตามที่ดีเนี่ยไม่เพียงแค่ความสามารถในการทำงานร่วมกันเป็นทีมเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีลักษณะที่จะต้องช่วยสนับสนุนและแสดง และสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นการบ่งบอกถึงความเข้าใจและความร่วมมือที่สำคัญในการทำงานที่สัมฤทธิ์ผลด้วยนะครับ ซึ่งการเป็นผู้ตามที่ดีไม่ได้เพียงแค่ว่าสามารถในการทำงานร่วมกันเป็นทีมอย่างเดียวครับ แต่มีลักษณะที่จะต้องคอยช่วยสนับสนุนและสร้างสภาพแวดล้อม ที่บ่งบอกถึงความเข้าใจและความร่วมมือที่สำคัญในการทำงานที่มีผลสัมฤทธิ์ ตามเป้าหมายที่ บริษัทต้องการหรือองค์กรต้องการนะครับ แล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการเป็นผู้ตามที่ดีบ้างล่ะ พอจะรู้กันไหม การเป็นผู้ตามที่ดีนะครับ นอกจากจะช่วยสนับสนุนทีมและผู้นำในการทำงานเป็นกลุ่มแล้วเนี่ย ยังมีประโยชน์มากมายที่จะส่งผลดีต่อความเจริญเติบโตและความสำเร็จของตนเองด้วยนะครับ เราจะลองบอกเรื่องของประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากการที่คุณเป็นผู้ตามที่ดีให้ฟังแล้วกันนะครับ หนึ่งคือสร้างความไว้วางใจและความเคารพนะครับ การเป็นผู้ตามที่ดีเนี่ยช่วยสร้างความไว้วางใจและความเคารพจากทีมและผู้นำนะครับ คุณจะได้รับการตอบรับที่ดีจากคนรอบข้างแน่นอน อย่างที่สองคือทำให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่น การทำงานร่วมกันเป็นทีมและหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่เนี่ยช่วยลดความขัดแย้งและทำให้กระบวนการทำงานเป็นไปอย่างราบรื่น ซึ่งตรงนี้ก็เห็นชัดนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณทำงานได้ดีเนี่ยทุกอย่างก็จะจบแบบราบรื่น happy ending ครับ การพัฒนาทักษะต่างๆนะครับ การทำงานร่วมกันเป็นทีมช่วยพัฒนาทักษะทำงานการทำงานกลุ่ม การสื่อสารและการทำงานร่วมกันในสภาพแวดล้อมที่เป็นทีมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราทำงานเป็นทีมได้หรือเราเข้าใจทีมของเราเองเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำให้สภาพแวดล้อมการทำงานนั้นน่ะดีไปด้วยนะครับ การสร้างโอกาสในการเรียนรู้นะครับ การทำงานร่วมกับทีมเนี่ยมีโอกาสในการแลกเปลี่ยนความรู้ได้รับความคิดเห็น การเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ บางครั้งเราอาจจะย่นระยะเวลาการเรียนรู้ไปอีกเป็นหลายๆปีเลยจากการที่เราเรียนรู้จากประสบการณ์จากผู้อื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้อง คำนึงถึงนะครับ ส่งเสริมการพัฒนาส่วนตัวนะครับ การทำงานในทีมช่วยส่งเสริมการพัฒนาส่วนตัวและการเรียนรู้จากความสำเร็จและความผิดพลาด ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันว่า เราจะมีการพัฒนาอย่างไร บางทีเราอาจจะพัฒนาจากการไปเรียนรู้ใหม่ หรือบางทีเราอาจจะพัฒนาจากการ เรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่เราทำผิดพลาดลงไปนั่นแหละครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราสามารถที่จะพัฒนาได้นะครับ การทำงานร่วมกันเป็นทีมและการสร้างผลงานที่มีความสำเร็จ ช่วยสร้างความรู้สึกของความสำเร็จและความภูมิใจในตัวเองได้ด้วยนะครับ สร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ทางสังคม การเป็นผู้ตามที่ดีไม่เพียงแค่ช่วยสนับสนุนทีมแต่อย่างเดียวนะครับ แต่ยังช่วยพัฒนาตนเองในทุกมิติของชีวิต การร่วมงานในทีมที่มีความร่วมมือและความเข้าใจกัน จะสร้างประสิทธิภาพในการทำงานและส่งผลให้ทีมของคุณเองเนี่ยเจริญเติบโตไปพร้อมๆกัน หวังว่าคุณจะเป็นผู้ตามที่ดีในทีมของคุณนะครับ และก้าวไปเป็นผู้นำที่ดีในอนาคต เพื่อสร้างผู้ตามที่ดีในรุ่นต่อๆไป ขอให้สนุกกับการทำงานครับผม ถ้าคุณชื่นชอบถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ และผมจะมาเสิร์ฟข้อมูลอย่างนี้กันอีกแน่นอน ฝากติดตามด้วยครับ The Knowledge เรื่องราวดีๆรอบๆตัวเอามาเล่าให้คุณฟัง